ภูเรือนะครับ ก็ ตอนนี้ฝนตก ไม่ได้เป็นไปตามแผนเพราะแผนตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะมีฝน มันก็น่าจะไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่และอากาศก็ไม่ไม่น่าอาจจะเย็นอย่างเดียวแต่แห้ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฝนตกเนื่องจากพายุเข้านะครับ แล้วก็ ที่จังหวัดเลยก็โดนห่างๆหน่อยมันทำให้อากาศภูเรือกลายเป็นช่วงประมาณปลายฝนต้นหนาวทันทีเลย ดีมาก มันดีแบบดีมากฮะผมจริงๆผมผมผมไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเป็น บรรยากาศแบบนี้นะพอมันเป็นบรรยากาศแบบนี้รู้สึกว่าคุ้มค่าการหนีงานมา เที่ยว <laughs> ดีจริงมาก
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ เปิดตีห้านะคะ เปิดตีห้า ถ้ามีคนก็เปิดถึงสองทุ่ม แล้วถ้าเปิดเปิดถึงกี่ทุ่มคะ
ตอนนี้เหรอ อันนี้เดี๋ยวก็ปิดแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไม่มีไฟฟ้า
เที่ยวเขาก็กลับกันแล้วไปหาที่พักกันแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ที่พัก
อืม
เป็น
อืม มีแค่ท่องไว้เที่ยวนะคะ
แต่ตรงแต่ตรงที่ให้พักมีไฟฟ้าห้องน้ำอะไรอยู่
อันนี้เราจะได้นอนไหมเนี่ย เพราะฝนมันตกอะ ตรงนี้เป็นจุดให้ชมวิว จุดท่องเที่ยวนะคะ แต่จุดกางเต็นท์จะเป็นอีกจุดหนึ่ง ไม่มีไฟฟ้าด้วย เพราะว่าวันนี้ไม่มีแดด ไม่มีไฟด้วยพ่อทำไง
ไปไปไปดูก่อน ไม่มีไฟเรื่องธรรมดา
โอ้ย ไอ้ไม่มีไฟมันไม่เท่าไหร่อ่ะแต่มัน
หมอกไปเร็วมากเมื่อกี้ยังมีหมอกเยอะอยู่เลยเนาะ
ไอ้ไม่มีไฟมันไม่เท่าไหร่อ่ะ มันมีคนมานอนเป็นเพื่อนเราไหมเนี่ย ไม่ใช่มาสองคนนะ <laughs> หันมาสิ one two three <laughs> เรามาดูนะคะว่า มีอะไรบ้างไปไหนมายังไง
อ๋อสวนหิน
สวนหินผาลี
ก็ไม่ไกลนะแค่อย่างละกิโลเอง
น้ำตกหินสามชั้น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่สอง ลานกลางเต็นท์อีกหนึ่งจุดสาม ร้านอาหารอีกหนึ่งจุดสาม
แต่เมื่อกี้หมอกมันแบบมันบังจนไม่เห็นป้ายเลยนะ
ไม่เห็นอะไรเลยแหละเมื่อกี้ อีกวิวนึง เดี๋ยวต้องไปติดต่อบริการท่องเที่ยวที่สองนะคะ มีเพื่อนนะคะทุกคน มีหนึ่งคัน
เนี่ยเพื่อนเราเนี่ยเต็มเลย
มีหนึ่งคันค่ะ กางเต็นท์อันนั้นคือเต็นท์ของอุทยานค่ะ วันนี้มีเด็กน้อยค่ะ
เนี่ย
เด็กน้อย เด็กน้อย เดี๋ยวไปถามเด็กน้อยก่อน เด็กน้อยมากางเต็นท์เป็นเพื่อนพี่หน่อย เด็กน้อยวันนี้อย่าเพิ่งกลับนะ พี่กลัว เขามาเที่ยวเฉยๆหรือเปล่า ถึงแล้วนะคะ จุดกางเต็นท์เรานะคะ จะมีเพื่อนไหมคะเนี่ย เงียบสงบเหลือเกิน จุดตรงนี้คือห้องน้ำนะคะ เจ้าหน้าที่ข้างหน้าบอกว่า เป็นใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะคะ แต่วันนี้ไม่รู้จะมีไฟหรือเปล่านะ เราก็ต้องมีตะเกียงเรา นี่เป็นสถานที่ประกอบอาหาร มีห้องน้ำหลายจุดเลย ห้องน้ำขึ้นไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
ไม่น่าจะกางเต็นท์
ยังไม่มีคนมาจองเลยใช่ไหม เราเป็นคนแรกเลยใช่ไหมคะเนี่ย ยังตอนเย็นค่อยมาชำระก็ได้นะคะ อ๋อ คนนั้นเขานอนแหละ คันนั้นอ่ะเขาเอาของลงแล้ว เรามีเพื่อน
เออ
ฮะ
ว่าตรงไหนที่พอกินข้าวได้บ้างครับ
เราดีใจมากเลย อันดับที่หนึ่งเลยนะคะ ตื่นเต้นค่ะ มีมาอีกหนึ่งคันนะคะ เห็นมาอีกหนึ่งคันไม่รู้มาเที่ยวหรือว่ามาพักผ่อนมาพักนอนพักนะคะ เราจะสำรวจนะคะว่าเราจะนอนตรงไหนดี ตรงนี้ใกล้ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะคะว่าห้องน้ำสะอาดไหมอ๋อถ้าไม่มีคนนั่งได้อยู่ใช่ไหม
นั่งกินข้าว
อ่าตรงนี้มีร้านค้านะ แต่แม่ค้าไม่อยู่แล้ว จุดนี้ร้านค้าแต่แม่ค้าไม่อยู่ค่ะ ไม่มีลูกค้าฝนตกแม่ค้าเลยกลับไปพักผ่อนแล้ว ดีนะเราเตรียมอาหารมาเองจริงถ้าฝนไม่ตกนะคือจะดีมากเลยสักครู่เห็นรถมาอีกหนึ่งคันนะคะ แต่ไม่รู้พี่เขาจะพักหรือเปล่านะคะ หรือมาชมวิว สงสัยจะมาชมวิวเฉยๆเดี๋ยวเราเตรียมอาหารการกินแล้วกัน อ่าเราเตรียมของก่อนนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กางเต็นท์รถเนาะเพราะว่ากลัวว่าฝนจะตกอีก ถ้าฝนตกเราว่าจะปิดรถนอน แล้วก็ใส่แค่มุ้ง มีคนสอบถามเกี่ยวกับมุ้งรีวิวมุ้งนะคะ นี่ค่ะ สั่งจาก Lazada นะคะ เป็นมุ้งสีดำค่ะ ประมาณนี้นะคะ ดูที่พักเท้านะคะฝนตกเฉอะแฉะมากนะคะก็ ตรงเบาะคนนั่งก็จะเป็นเก็บเสื้อผ้าเนาะ เก็บสัมภาระบางอย่าง แล้วก็ รู้สึกเพลียมากค่ะ เพลียเพราะว่าฝนตกนี่ค่ะเดี๋ยวอากาศเย็นเดี๋ยวอากาศ ฝนตก โชคดีว่าเราจัดที่นอนมาแล้วนะคะก็เลยไม่ต้องมาจัดอะไรมากจัดมาจากบ้านแล้วก็ มาดึงดึงปูปู จัดให้มันเข้าที่รู้สึกเพลียมากเลย แบบ จะทำรีวิวนอนในรถ แต่รู้สึกเพลีย นอนใกล้ห้องน้ำค่ะนอนใกล้ห้องน้ำนะคะตรงนี้ จะเป็นบ้านพักนะคะสามารถจองได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนเข้ามาพักเราก็เลยขอใช้สถานที่ วางของแป๊บ แล้วเราค่อยเก็บนะคะ ฝนตกด้วยค่ะถ้ากะว่าฝนตกก็อาจจะเอาของมาหลบฝนในนี้นะคะเป็นบ้านพักนะคะบ้านพักก็สะอาดนะคะ จะเป็นของทางอุทยานนะคะต้องจองไว้นะคะถึงจะพักได้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงนะคะ ฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศโดยรอบ ไปไหนมาคะ ทำไมไปไกลจังล่ะ
ห้องน้ำชายอยู่นี่
นี่ไม่ใช่เหรอ นี่ก็ห้องน้ำชาย
ไม่รู้ว่าพอเลี้ยวเข้าไปแล้วเขาไม่มีที่ปัสสาวะ
อ้าวเหรอไหนพาไปชมหน่อยสิ
ต้องฉี่ผู้ชาย
หรือว่าเป็นห้องอาบเฉยๆเหรอ
ยังไม่ได้เข้าไปเหมือนกันตอนแรกเคยเข้าไปแล้วก็เลย
<laughs> มันน่าจะเป็นทั้งห้องอาบห้องนี่นะ
อ๋อห้องน้ำเหมือนกันโอ้
คุณเขาก็ไม่ทราบเขาก็ไปเดิน
เที่ยวไกล อ๋อโอเคตรงนี้ใกล้ใกล้ใกล้มากตรงนี้ดี
แต่วันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีไฟนะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าฝนตกไฟของอุทยานใช้โซลาร์เซลล์แล้วมันไม่มีแสงแดด
อ๋อ
เอ๊ะ พาชมห้องน้ำหญิงหน่อยสิ ทำไมถึงได้ยินเสียงน้ำอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นที่เก็บน้ำเขา
เจ้าค่ะ อ๋อ เก็บน้ำตรงนี้ นี่ห้องน้ำหญิงนะคะ มีอ่างล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ ไม่เราว่าเหมือนมีคนเปิดน้ำทิ้งไว้แน่ๆเลย น่ะ จริงด้วย ใครมาเปิดน้ำให้เขา อุ๊บ ใครมาเปิดทิ้งไว้ไม่ทราบนะคะ มีห้องน้ำสะอาดค่ะทุกคน สะอาดนะ ต่างจากจุด ตรงที่ให้ชมวิวตรงนู้นห้องน้ำไม่ค่อยสะอาด แต่จะพาชมบรรยากาศโดยรอบค่ะ ฝนหยุดตกแล้วเย้เย้ เรามาถึงบ่ายสองค่ะ แล้วพอมาถึงบ่ายสองอ่ะ ฝนมันตกมันก็มืดนะคะ มืดมากแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นทาง แล้วเราก็เห็นมีรถมาแค่เราหนึ่งคันกับอีกหนึ่งคันมาเป็นครอบครัว เราก็รู้สึกว่าจะมีใครอ่ะมานอนเป็นเพื่อนเราไหม เราก็ตื่นเต้นเพราะเราไม่เคยมา โอ้เมื่อกี้ผู้ชายพี่ผู้ชายเขามาเข้าห้องน้ำตรงนี้นะคะ แล้วเดินมาอย่างไกลเลยค่ะ ซึ่งเขาผ่านห้องน้ำนี้ไป เขาไม่ทราบนะคะ เขาไม่ทราบ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดล้างจาน นี่ ไว้สำหรับให้ประกอบอาหาร ตรงนี้เป็นจุดประกอบอาหารค่ะ แล้วก็ล้างจานเนาะ นี่ มีโต๊ะประกอบอาหารทำตรงนี้ได้เลย เผื่อใครทำปิ้งย่างอะไรก็ทำตรงนี้ได้เลยนะคะ รู้สึกว่าวันนี้ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมง อ่ะ มีคนเข้ามานอนแล้ว จุดนู้น หนึ่งคัน จุดนี้ สามคัน แต่เขากางเต็นท์กันนะคะ กางเต็นท์กัน เขามากันเป็น family เลยค่ะ มากันหลายคนก็เป็นเต็นท์ใหญ่หน่อย บรรยากาศโดยรอบตรงนี้เป็นลานจอดรถค่ะ เป็นลานจอดรถ ถ้ามันเป็นช่วงเดือนธันวาคมคาดว่าคนน่าจะเยอะนะ แต่นี่มันเป็นมกราคมวันที่ยี่สิบสองแล้วฝนก็ตกด้วย นะคะ เขามีกางเต็นท์อยู่ นี่มาสองหลัง นี่เขาก็กางเรียบร้อยแล้ว จุดนี้สำหรับนั่งทานอาหารกันนะคะ ต้นอะไร สวยจัง ถ้าจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นต้องไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ขับขึ้นไปประมาณหนึ่งกม แล้วก็ไปนั่งสองแถว ที่นี่เปิดตีห้านะคะ เปิดตีห้าให้ เข้ามา ชมอุทยานได้นะคะ มีบรรยากาศตาม จะไม่เหมือนสีน่าน สีน่านจะมองเห็น เหว แต่ตรงนี้จะเป็นต้นไม้เยอะเนาะ จะมองเห็นภูเขาใกล้ๆ นี่ค่ะ อุทยานภูเรือ บรรยากาศโดยรอบนะคะ โอ้ยทางนู้นเขามีปิ้งย่างแล้วแต่จริงๆเขาห้ามดื่มนะทุกคน คงแอบดื่มแหละ
อันนี้มันก็จะเป็นมุ้งสำหรับครอบรถ ถ้าให้อธิบายง่ายๆคือมันเป็นเหมือน มุ้งที่ปิดปิดตามหน้าต่างเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่ามันสามารถ มีซิปเปิดมาเป็นไฟชีพได้ แล้วก็เราแค่ ล็อกตัวยางเนี้ยเข้ากับ ตำแหน่งของรถตรงไหนก็ได้เนี่ยง่ายๆ ไอตีเลี่ยมมันมาก
ล็อกของฝั่งสุด อากาศเย็นมากเลยนะคะตอนนี้ คืออยากจะไปนอนเล่นในรถแล้ว
แอนแอนแค่นี้เองก็เสร็จละ
เสร็จแล้วค่ะ เราต้องเอาขามา ตั้งอีกเนาะ เสาไฟชีตนะคะ ยืดได้นะคะ ใช้เวลาเกือบห้านาทีในการคุมเต็นท์รถนะคะ
ทำเต็นท์ไม่นานนานตรงนี้แหละ
ไม่แต่ถ้าเรากางเต็นท์อะครึ่งชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะ อันนี้ก็แค่คุมฟึบๆคุมคนเดียวก็ได้ เราจะมาจับเวลานะคะว่าจะเสร็จภายใน
กดดัน
ห้านาทีไหม
กดดัน
<laughs> ไม่ใช่ ก็เราก็อยากรู้ไง เราอยากเทียบว่าการกางเต็นท์กับ การคุมเต็นท์รถเนี่ย อันไหนมันจะใช้เวลานานมากกว่ากัน ค่าค่าเช่าห้องอะค่ะ ประมาณสองพันแต่อุปกรณ์ นี่ไม่ต้องถาม ต้องสืบ ไม่ได้เอาถุงมือมาเลย ปิดมุ้งก่อนเนาะ
ได้เดี๋ยวต่อไปง่ายกันไหมล่ะ
ค่ะ
เวลาเลือกไฟให้เลือกเป็นแบบกลมๆนะครับ เพราะว่าแบบดาวเนี่ย
ค่ะ
มันสวยจริง แต่มันเก็บยาก เพราะว่า
อืม
ดาวมันจะพันกัน
อืมรุงรัง
เวลา ไอเนี้ยแค่กลมๆอ่ะมุนๆๆมาก็ไม่พันกันอันนี้ถือว่าดี
อืม
แต่อันเนี้ย ต้องใช้ความพยายามคือเราจะเสียเวลาหมดกับการเคลียร์เคลียร์ดาวนะฮะ
โอเค
โอเค
ดาวรุงรังนิดนึง พันเสาไปเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาให้ดูตอนแต่งเสร็จก่อนแล้วกันเนาะ ตอนคืนเราจะถ่ายให้ดูอีกที แต่ว่าคืนมันมืดแล้วมันมองไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นเวลาที่จะถ่ายภาพรีวิวอะ
เห็น เห็นสว่างเป็นเราสว่างกว่าเต็นท์เรามีไฟ
อืม
พอทุกอย่างมันมืดมันก็เหมือนที่
แต่วันนั้นไปการมันมองไม่เห็นภายในรถอะ
แต่การมันมีมันมีไฟไง
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราแต่งเสร็จเราจะพามาชมอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้เราจะตัดภาพไปยัง <laughs> ห้องข่าว เอาไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเรามีเพื่อนบ้านมาเยอะแล้ว มีเพื่อนบ้านมาแล้วนะคะ หนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คัน ห้าคัน หกคัน เจ็ด แปด เก้า สิบ รวมรถเราประมาณสิบคันนะคะ เต็นท์นี่ก็จะมีอยู่ประมาณ เกือบสิบเต็นท์ได้ค่ะ เขากางเต็นท์นะ เราเหมือนเดิมค่ะ เป็นจอดรถนอนคันเดียวเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ แสงแดดรำไรนะคะ ตั้งแต่มาเพิ่งจะเห็นแสงแดดอ่อนๆนะคะ มีหมอกจางๆอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จเราจะพาไปชมฝั่งนู้นนะคะ ใกล้เสร็จแล้วพี่ทักสู้สู้ เนี่ยเพิ่งเห็นทำแบบเนี้ย
คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนากันบ้าง ตอนนี้ไม่ไหนตอนเจ็บเนี่ย
โอ้พระเจ้าเพิ่งเห็นแดด โอ้สวรรค์มาแล้วอู้ยเหมือนไฟเปิดเลยอะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดู ว้าวสวยมาก เอาจริงๆตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเพิ่งเห็นพระอาทิตย์ ตกลงนี่มันพระอาทิตย์ขึ้นหรือมันพระอาทิตย์กำลังจะตก แง่เห็นไหม เสร็จแล้ว แต่งไฟในรถนะคะ ติดไฟในรถอุ้ยติดหน้า ผู้บ่าวเต็มๆเลย เราจะเตรียมไฟก่อนนะคะ ฟับ ติดเสร็จเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ
เอียงคนลง
เสร็จแล้วค่ะ ยำที่เราซื้อมาค่ะ หวานจัด
อ๋อเขาเห็นเป็นคนกรุงเทพชอบกินหวาน
เดี๋ยวฟังเสียงเป๊ปซี่ให้โค้กสูตรไร้น้ำตาล
ไม่ทันแล้วมั้งกินได้น้ำตาล
ฟิน
ไม่ทันแล้วแหละ
โอเคค่ะเสียดายฝนตกเลยมาขออาศัยบ้านเขาโชคดีมากเลยมีบ้าน
โชคดีนะครับที่
บ้านอยู่บ้านอยู่
ตอนนี้ไม่มีคนมาพักเราก็มาใส่หลบฝนนะครับเพราะว่ารถเรา เป็นแบบนอนในรถแล้วเราก็จะกาง flysheet ไว้เพราะฉะนั้นเวลาเรากาง flysheet เนี่ยไฟในรถเราก็จะมีการใช้งานอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดนานเกินไปเนี่ยแบตเตอรี่ที่สำรองไฟในรถก็อาจจะหมดนะครับตอนเช้างานก็อาจจะงอกก็คือสตาร์ทรถไม่ได้ นะฮะ
เดี๋ยวเรารู้ปัญหาละ
อันนี้ นะครับ
เดี๋ยวเราค่อยซื้ออะไรนะ
ตัว charger ของตัวแบตเตอรี่นะครับที่ไว้สำหรับเปิดไฟถ้ามุดใช้ไฟหมดแต่ก็อย่าถึงขนาดนั้นเลยครับก็สลับสลับกันไปดูสภาพรถของแบตเตอรี่ด้วย เอ้ยดูสภาพของแบตเตอรี่ด้วยไม่ดูสภาพรถ มันก็ไม่ถูกเลยโอเค
ร้องเพลงเป็นอย่างเดียวค่ำคืนนะคะตอนแรกนึกว่าจะไม่มีไฟติดแล้วนะคะอ่ะนี่ดับนี่ไม่ติดนะคะ บรรยากาศยามค่ำคืน จะมีเต็นท์อยู่ตรงนู้นประมาณ ห้าหกเต็นท์ได้มั้งแต่มีมารถมาหกเจ็ดคัน บ้านหลังนั้นหลังใหญ่เลยเพื่อนบ้านเรา ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ แต่ว่ามืดตึ๊บเลยนะคะ มืดตึ๊บเลย แต่ยังมองเห็นแสงพระอาทิตย์รำไรฝั่งนู้นเห็นแสงไหมคะนั่นคือแสงพระอาทิตย์นะคะหกโมงครึ่งนะคะ ยังแบบแสงรำไรอยู่ ก็ภาวนาขอให้ ฝนไม่ตกนะคะ ไม่งั้นเฉอะแฉะหนักแน่ แล้วส่วนตรงนู้นจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ ตรงไฟตรงโน้นนะคะ บรรยากาศตรงนี้นะ ก็ไม่น่ากลัวนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านเยอะกว่าตอนเราไปสีน่านอีกเนาะ วันนั้นเข้ามากันเป็นครอบครัวใหญ่เลย นี่มีห้องน้ำ ห้องน้ำมีไฟ ตอนแรกฝนตกนึกว่าจะไม่มีไฟโซลาร์เซลล์เนาะ เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มั่นใจว่าวันนี้จะมีไฟไหมนะ นี่บ้านเรา บ้านเรา บ้านเราเองค่ะ โอ้โห สวยจังบ้านใครอ่ะ ชายหนุ่ม ปิดวิว <laughs> สวยงามมากเลยอะพ่อ เช้าแล้วนะคะ มาม่านะคะ พี่เขาดริปกาแฟไปแล้วนะคะ ตื่นตั้งแต่หกโมงนะคะ หกโมงยังไม่มืดเลยนะ เอ้ยยังไม่สว่างเลย กาแฟ กินกับมาม่าเข้ากันไหม แล้วก็ขนมจีบมาใส่ด้วย ไม่แตกหรอก โชคดีมากที่ฝนไม่ตกอีกนะคะ บรรยากาศยามเช้า มีเสียงนก เสียงหมานึกว่าเสียงช้าง มันไม่เห่าเหมือนหมา มันแบบ เหมือนหอนหรืออะไรสักอย่าง เราจะไปปั๊มสมุดนะคะ หนังสือเดินทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะคะ นี่เป็นที่ที่สองที่เรามานะคะ แล้วเราก็จะมีครั้งต่อต่อไปจ้า นี่ค่ะ เชี่ย เอาไปกางเต็นท์บอกนะคะ เผื่อใครจะมา เดี๋ยว มาเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ ได้มาแล้วอุทยานภูเรือ ชิบ โอ้พอฝนไม่ตกแดดก็มาเลยนะคะ เตรียมตัวกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปแวะจุดต่างๆอีกสักเล็กน้อยก่อนค่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็มีจุด ขึ้นรถสองแถวไปชมวิว นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากทุกคน ผิดกับเมื่อวานลิบลับ โอ้ มีแสงแดดด้วยค่ะ ธงชาติไทยอยู่ที่ไหนก็สวยงามนะคะ สะบัดพลิ้วไหวอย่างสวยงามเลยค่ะ เก็บภาพอีกสักนิด ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่อื่นอีกนะคะ